เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี กับที่มาของดอกไม้ประดับเกศา ความหมายที่มีค่ามากกว่าคุณคิด สวัสดีค่ะ พบกับรายการเลาะวัง by คุณหนูยูเคกันอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของดอกไม้ประดับเกศา ที่มาที่ไปและความหมายที่มีค่ามากกว่าคุณคิด เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี มีนามเดิมว่านิรมนอุ่นพรม เป็นคนจังหวัดน่าน อดีตเป็นพยาบาลทหารกองทัพบก ปัจจุบันเป็นหนึ่งในบาทบริจาริกา ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่ 10 คำว่าบาทบริจาริกานั้นหมายถึง หนึ่งในภรรยาที่มาจากสามัญชนของพระมหากษัตริย์ ที่มาของดอกไม้ที่เจ้าคุณพระสินีนาฏใช้ประดับเกศา มีความหมายมากกว่าที่คุณคิด ดอกไม้สีขาวหอมรัญจวนจิต นี่เขาเรียกว่าดอกปีบค่ะ ดอกปีบเนี่ยหรือว่าภาษาเหนือเขาเรียกว่าดอกกาสะลอง ปีบเป็นไม้ยืนต้นของไทยที่มีขนาดใหญ่ เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่มรื่น ร่มเย็นของชีวิต นอกเหนือจากนั้นสรรพคุณของปีบเนี่ยสามารถนำส่วนต่างๆมาใช้เป็นยาสมุนไพรได้ รวมทั้งดอกปีบด้วย ปีบเนี่ยนะคะ เวลามันออกดอกเนี่ย มันจะออกเต็มต้นเลย กลิ่นของมันเนี่ยจะแผ่กระจายฟุ้งไปไกล ดังนั้นเนี่ยผู้ที่ได้กลิ่นของดอกปีบจะรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ดอกปีบเป็นสัญลักษณ์ของคณะพยาบาลไทยโดยความหมายแล้วเนี่ยหมายถึงการให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต ซึ่งพยาบาลนั้นเป็นวิชาชีพที่มีเกียรติ และดอกปีบเนี่ยหมายถึงยาอายุวัฒนะ ซึ่งเปรียบเสมือนพยาบาลที่ให้การดูแลรักษา ส่งเสริมความสุขสุขภาพแข็งแรงให้กับประชาชนทั่วไปโดยที่ไม่ปฏิบัติเลือก ปีบเป็นไม้พื้นบ้านเป็นไม้ยืนต้นที่เกิดได้ทุกป่าในประเทศไทย เป็นธรรมชาติที่ชุบชีวิตสร้างความสุขให้กับทุกๆคน การที่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้เลือกดอกปีบเป็นดอกไม้ประดับเกศา นั่นหมายความว่า เจ้าคุณพระต้องการให้เกียรติวิชาชีพพยาบาลซึ่งเป็นอาชีพเก่าของเธอ สื่อให้เห็นถึงเจ้าคุณพระให้เกียรติตัวเอง ให้เกียรติครอบครัว ให้เกียรติวิชาชีพที่ตัวเองเคยทำ ดังนั้นเนี่ยนะคะ นั่นคือเหตุผลที่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้เลือกดอกปีบเป็นดอกไม้ที่ใช้ประดับผม ต่อกันที่ดอกปีบในเรื่องเล่าในมหากาพย์เรื่องมหาภารตะ ซึ่งเป็นหนังสือที่ยาวที่สุดในโลก ได้กล่าวถึงพระกฤษณะ องค์อวตารภาคหนึ่งของพระวิษณุ ผู้ที่ถือกำเนิดมาจากเส้นพระเกศาสีดำของพระองค์ แต่เดิมนั้นดอกปีบเป็นดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ พระกฤษณะได้ปลูกที่ในสวนของพระนางสัตยาผู้ซึ่งเป็นชายาของพระองค์ แต่เนื่องจากว่าพระกฤษณะเนี่ยนะคะมีชายาเยอะแยะมากมายเลย ตัวต้นปีบเนี่ยพระกฤษณะได้ปลูกในสวนของพระนางสัตยา แต่ดอกเนี่ยไปดันร่วงในสวนของพระนางรุกมินีซึ่งก็เป็นชายาอีกองค์หนึ่งของพระกฤษณะเช่นเดียวกัน ปีบมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Melincthera hortensis สำหรับชื่อเรียกง่ายๆคือ Indian Cork Tree วัฒนธรรมแฟชั่นของเหล่าสตรีที่ใช้ดอกไม้ในการทัดหู เริ่มต้นกันที่สาวๆชาวเกาะทางฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกกันก่อนนะคะ สาวๆชาวเกาะของฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยก็จะมีหลายๆชนเผ่าหลายๆเกาะเล็กเกาะน้อยเกาะกระจอยลอยเกาะกระจิตลิดเกาะกระติดตัดเกาะกระตุ๊ดตุ๊ดนะคะหลายเกาะมากมายเลยต่างนิยมใช้ดอกไม้เนี่ยในการทัดหูเพื่อเป็นสื่อสัญลักษณ์นะคะว่า ถ้าเกิดใช้ดอกไม้ในการทัดหูขวา เพื่อเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าฉันมีผัวแล้วนะถ้าเกิดว่าฉันเอาดอกไม้เสียบไว้ที่หูด้านขวา มาจีบฉันไม่ได้นะมาเยเย่มาลูโกะฉันไม่ได้นะฉันมีเจ้าของแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาดอกไม้ทัดหูซ้ายขึ้นมาโอเคเบตงมาจีบฉันเลยนะคะมาเยเย่มาลูโกะฉันเลย นั่นแหละคือสัญลักษณ์ของการบ่งบอกว่ามีผัวแล้วหรือว่าโสดนะจ๊ะ
การทัดหูด้วยดอกไม้ในสมัยอยุธยา การทัดหูด้วยดอกไม้ในสมัยอยุธยานั้น เป็นข้อห้ามสำหรับสตรีทั่วไป มีข้อบัญญัติในกฎมณเฑียรบาล หากสตรีใดทัดดอกไม้ในเขตพระราชฐาน จะถูกจับดอกไม้มาขยี้ที่ศีรษะ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันดูเกินจริตไม่สุภาพเรียบร้อย ยกเว้นเสียแต่หญิงงามเมืองหรือโสเภณีเท่านั้น ที่นิยมทัดดอกไม้สีสันสดใส เพื่อให้รู้ว่า ฉันนี่แหละ หญิงงามเมือง นอกจากนั้น หากหญิงคนไหนเล่นชู้ จะถูกก้อนผมโกนศีรษะ แล้วนำดอกชบาสีแดงมาทัดที่หูทั้งสองข้าง พร้อมด้วยพวงมาลัยดอกชบามาคล้องคอ เพื่อทำให้หญิงคนนั้นอับอาย เพื่อเป็นการประจานให้ประชาชนรู้ว่า หญิงเหล่านั้นเป็นหญิงเลว หญิงไม่ดี คบชู้สู่ชาย
วันเวลาเปลี่ยน ประเพณีเปลี่ยน ขนบธรรมเนียมต่างๆดั้งเดิมที่ไม่ make sense ก็เปลี่ยนได้เช่นกัน วัฒนธรรม แฟชั่น ต่างก็หยิบยืมแชร์กันไป กับหลายชนชาติพันธุ์ ต่อให้อยุธยาไม่นิยมทัดดอกไม้ แต่ไม่ได้หมายความว่าที่อื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะไม่นิยม ยกตัวอย่างในบทพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนา ซึ่งเป็นวรรณคดีที่ได้รับอิทธิพลมาจากชวา หรืออินโดนีเซียอีกที ได้มีการกล่าวในบทละครตอนหนึ่งว่า เมื่อนั้นมิสาระปัญญีศรีใส หยิบผ้ามาคลี่ดูทันใด ภูวนัยไม่ทันสงกา จึงว่าเจ้ายังเยาว์อยู่เพียงนี้ ฉลาดเขียนได้ดีเป็นหนักหนา แล้วว่าเป็นไฉนอนุชา จึงไม่ทัดบุหงามาลี ธรรมเนียมแรกรุ่นจำเริญวัย ย่อมตกแต่งตัวไว้ให้มีสี ไม่ทัดดอกไม้ก็ไม่ดี นารีไม่จงเจตนา ตรัสพลางสำรวนสลวนสัน ย่าหรันยิ้มเยื่อนแล้วเบือนหน้า ปัญญีจึงมีวาจา ตรัสสั่งกัลยากำนัลใน เห็นไหมคะว่าประเพณีของชาวชวา ชายแรกรุ่นก็มีการนำดอกไม้มาทัดที่หูด้วย ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น การทัดดอกไม้ที่หูก็เป็นธรรมเนียมที่นิยมของชาวชวาเช่นกัน ไปกันที่ทางฝั่งยุโรปชาวตะวันตก ก็ได้รับอิทธิพลแฟชั่นการทัดหูด้วยดอกไม้มาจากชาวตะวันออก จากการเดินทางของกลุ่มพ่อค้า ของกลุ่มคนสมัยก่อน ต่างก็นำวัฒนธรรมและความนิยมมาเผยแพร่ด้วยเช่นกัน จนเกิดการพัฒนาด้านแฟชั่น ศิลปะและวัฒนธรรม ต่อกันที่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีกับการแต่งตัวด้วยชุดไทยประยุกต์ ดูแลช่างสวยสง่าเป็นการ mix and match ที่ลงตัวอย่างยิ่ง รองเท้าจิมมี่ชูคู่ละ 20,000 กว่าบาท กับผ้าถุงนุ่งไทยลายโบราณสืบสานตำนานพระพันปี เรียบง่ายและพอเพียง เกือบทุกครั้งเวลาที่เจ้าคุณพระออกงานสำคัญ จะมีการใช้ดอกไม้ทัดหูซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่ดอกปีบเท่านั้น ในบางครั้ง เจ้าคุณพระก็จะนำดอกรวงผึ้งมาทัดแซมคู่กับดอกปีบ ดอกรวงผึ้งนั้นเป็นสัญลักษณ์ของรัชกาลที่ 10 เป็นดอกไม้ที่พบมากในภาคเหนือ แสดงให้เห็นว่าปีบคู่กับรวงผึ้ง เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคงแน่นแฟ้น ทนต่อทุกๆแรงลม ทนต่อทุกๆอุปสรรคที่เจ้าคุณพระได้เคยผ่านมา จนได้เป็นขวัญใจของชาวเน็ตที่ต่างปลุกกระแสเลียนแบบแฟชั่นการแต่งตัวอย่างเจ้าคุณพระ จนได้ติดกระแสแฮชแท็ก Twitter กับการนำผ้าซิ่นผ้านุ่ง มากาบงามๆอย่างไทย ชนิดแบบไม่มีใครเคยกาบแบบเจ้าคุณพระมาก่อน จากคลิปนี้เห็นไหมคะว่าวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆเนี่ยสามารถ adapt ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ตามกระแสสังคมของยุคสมัยนั้นๆ ตามค่านิยมของแต่ละคน จบแล้วนะคะกับเลาะวัง EP นี้หวังว่าทุกท่านคงมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับการเล่าเรื่องนะคะเล่าต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะ สนุกกับการเลาะวังไปพร้อมๆกัน พบกันใหม่นะคะกับลูกหนู UK EP หน้ากับรายการเลาะวังว่าจะพา FC ทุกท่านไปเลาะกันที่ไหน ไปเลาะกันเรื่องอะไรนะคะ ก่อนจบก่อนจากกันนะ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปในการทำ research นะคะ จะยังไงก็แล้วแต่กราบขออภัยนะคะ หากคลิปนี้ไม่ถูกจริตใคร แต่วัตถุประสงค์ในการทำรายการเลาะวัง คือการแชร์ความรู้นะคะ แล้วก็ให้ประสบการณ์นะคะ สร้างความสุขให้กับผู้ที่เข้ามาชม เข้ามาดูนะจ๊ะ หากไม่ชอบจริตก็ไปค่ะ ไปดูช่องอื่นนะคะ มีให้เลือกสรรมากมายค่ะ วันนี้แค่นี้จบค่ะ เลาะวัง EP นี้ขอบคุณค่ะ